ย้อนไปเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ที่คลองบางมุด จังหวัดชุมพร โดยที่คลองแห่งนี้มีจระเข้อยู่มากมาย ซึ่งชาวบ้านต่างเห็นมันขึ้นมาจากน้ำมานอนอาบแดดเป็นประจำ ซึ่งชาวบ้านสามารถอาศัยอยู่ร่วมกันกับมันโดยไม่มีฝ่ายใดเบียดเบียนกัน ซึ่งปกติคลองบางมุดจะเป็นเส้นทางเดินเรือและใช้การประจำอยู่แล้ว จนกระทั่งมีคนหายตัวไปพอมาพบอีกทีก็กลายเป็นศพลอยน้ำ โดยมีการสันนิษฐานว่าน่าจะถูกสัตว์กินเนื้อแทะกิน แต่ก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าเป็นฝีมือของสัตว์ร้ายตัวใด จนกระทั่งมีข่าวลือมามากมายเมื่อมีชาวบ้านคนอื่นประสบชะตากรรมเช่นเดียวกัน ท่ามกลางความตื่นตระหนกก็มีคำตอบจากชาวบ้านคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์กับตา ซึ่งเขาบอกว่าเจอจระเข้ตัวใหญ่ขนาดถังน้ำมัน สองร้อย ลิตร มีลำตัวยาว เก้า เมตรขึ้นมาคาบชาวบ้านลงไปกินในน้ำ โดยจระเข้ยักษ์ที่ว่านี้มีจุดเด่นคือมีลายสีขาวเด่นชัดที่บริเวณลำคอด้านขวา ทำให้มันได้ชื่อว่า ไอ้ด่าง หลังจากนั้นชาวบ้านในอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรแทบไม่กล้าที่จะสัญจรในคลองนี้ เพราะว่ามีจระเข้ยักษ์ดักทำร้ายคนหาปลาเด็กชาวบ้านล้วนตกเป็นเหยื่อ และจระเข้ตัวนี้มีความดุร้ายมากถึงขั้นไล่กัดผู้คนที่สัญจรไปมา ซึ่งไอ้ด่างถูกฆ่าตายด้วยระเบิดทำให้กระดูกสันหลังหักและตายในที่สุด
ถ้าคุณชอบคลิปน่ากลัวและสิ่งลี้ลับแบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ